กรณีที่แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่เป็นตัวอย่างเลย
ครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมพยายามจะ refer ถึง
เป็นตัวอย่างเลยว่ามันเจอหลายขั้นตอนที่เราไม่เคยคิด ว่ามันจะต้องเจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงวันนี้ที่เราคุยกันนี้ก็ยัง นับหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ยังจริงๆแล้วยังไม่นับหนึ่งเพราะส่งกฤษฎีกาไปแล้วกฤษฎีกายังไม่ตอบ
นั่นสิ
ผมถือว่าวันที่กฤษฎีกาตอบคือวันนับหนึ่ง
<laughs> โอเค
ถูกไหมครับมันมาแล้วแต่เหมือนกันซึ่งผมเข้าใจว่าภายในวันสองวันนี้แล้วจะใกล้เคียงมากแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับผมก็หวังว่าจะมีข่าวดีออกมานะครับอันนี้ก็เข้าใจว่า
อืมอืม อืม
มีคนทักท้วง
ครับ
มีหลายฝ่ายเห็นด้วย
ใช่
มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วย
ครับ
มีหลายฝ่ายคือกลางๆ
ใช่
เห็นด้วยถ้าเกิดอย่างนี้เห็นด้วยไม่ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการแจก
ครับ อืม
ไม่ว่าเป็นเรื่องที่มาที่ไปของเงิน
ใช่
บางคนก็ไปโฟกัสที่เคยพูดไว้ว่าอะไร
ถูกต้อง
ทำไมไม่ทำตามอย่างนั้น
ครับ
ใช่ไหมครับแต่มันก็มี
อันนี้จะเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยว่าพอมาเป็นนายกเนี่ย เราจะเจอทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคนคัดค้าน หลักวิชาการแล้วก็หลักในแง่นักการเมืองเราอยากจะทำงานแต่ ราชการบอก ขั้นตอนมันมีนะครับ
ครับ
ทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นักวิชาการบอกเฮ้ย หลักคิดอย่างนี้มันไม่ถูกนักวิชาการทีมที่อยู่รอบเราก็บอกว่าได้มันต้องทำ เราไม่ทำไม่ได้เพราะว่ารับปากกับประชาชนไว้แล้ว นี่คือบทเรียนอะไรสำหรับความเป็นนายกของคุณเศรษฐาว่าเฮ้ยพอเรามาเป็นนายกเราเรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ตรงนี้ครับคือองค์ประกอบ ecosystem ของการทำงานมันก็แตกต่างกันไป
เราต้องตัดสินใจไงท้ายที่สุดเราต้องเป็นคนเคาะ
แต่ท้ายสุดก็ต้องเคาะถูกต้องครับ
ไอ้ตรงเคาะเนี่ยเราจะใช้ วัดด้วยอะไร50 50 60 40หรือว่า ท้ายที่สุดเป็นเรานะไม่ว่าเราจะมองไปซ้ายขวาที่ปรึกษาครม.ก็ตามใช่ไหมครับ
เราก็ต้องรับเราตัดสินใจ
อืม
นะครับจริงๆแล้วตัดสินใจหลักการตัดสินใจก็ไม่ได้พูดแบบนักการเมืองก็ต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้งก่อน
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ย สมมติตัดสินใจ10เรื่อง
ครับ
กับไม่ตัดสินใจเลยเนี่ยตัดสินใจ10 เรื่องนี่ก็หวังว่าจะถูกทั้ง10เรื่อง
อืม ครับ
ถ้าเกิด10เรื่องอาจจะผิดทั้ง3เรื่อง แต่สมมติแต่อย่างยังไม่จบถ้าเกิด3เรื่องนั้นผิดไปเนี่ยต้องมากลับว่า3เรื่องผิดไปแล้วมัน
ก็โอเคไหม
ผลเชิงลบเนี่ยมันเยอะขนาดไหนอย่างไร
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ความคาดหวังของประชาชนคือตัดสินใจทุกเรื่องต้องถูกทุกเรื่อง
ครับ
อันนี้นี่ชัดเจน
อืม
นะแต่คุณสุชัยเองก็ทราบว่าจริงๆในแง่ความเป็นจริงเนี่ยบางทีมันก็
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกหมดั
ม นเกิดเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
ที่มันถูกหมดทุกๆนโยบาย
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันทำไปแล้ว ความเสียหายมันอยู่ตรงไหน
ครับ
จุดประสงค์ของการออกนโยบายนั้นเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อประชาชนใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดมันเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น
อืม อืม ครับ
มันมีผลเสียอย่างไรหรือ
ครับ
ประเด็นที่พี่น้องประชาชน เพ่งเล็งอยู่ อย่างเช่นเอ๊ะมันออกไปเนี่ยมันเพื่อคอร์รัปชันหรือเปล่า
อืม เออ
ใช่ไหมครับมีไหม
หรือหาเสียงหรือเปล่า
หรือหาเสียงหรือเปล่า
อืมอืม
ใช่ไหมครับ แต่หาเสียงหรือเปล่าเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่มันพูดลำบากนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการหาเสียงหรือเป็นการช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ถ้าบอกการช่วยเหลือประชาชนแล้วบอกเป็นการหาเสียงมันก็ใช่ไหม
ก็โอเคก็สมมติว่าเราทำเพื่อประชาชนจริงแล้วมันกลายเป็นว่าเราได้เสียงมันก็แฟร์ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ ก็มันก็เป็นสิ่งที่
แต่บางคนกลัวว่ามันหาเสียงอย่างเดียวประชาชนได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
มัน มีการตกหล่นข้างทางหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมครับตรงนี้เราผมก็ตัดสินใจ
อ่าอ่าอ่า อืม
อย่างดิจิทัลวอลเล็ตนี่ผมก็ตัดสินใจ base ว่าหนึ่งมันคือ direct G to C
ครับ ครับ
เรื่อง corruption ไม่มี
ครับ
เรื่องการมากินหัวคิวเรื่องเป็นเรื่องที่คนไปด้อยค่ามันนะสมัยก่อน
ครับ ครับ
มีนักวิชาการบางท่านบอกว่ามันเป็นคริปโตมันเปลี่ยนมือได้มันอย่างนั้นมันไปเทรดได้แล้วเทรดแล้วมีราคาขึ้นราคาลงมันไม่ใช่คุณสุชัยก็ทราบอยู่แล้ว
อ่าครับ แต่ว่ามันอาจจะเพราะเราสื่อสารไม่ชัดตั้งแต่ต้นไหมครับเพราะว่าคำว่าคริปโตคำว่าแจกไม่แจกยังไง
แต่เราไม่เคยใช้คำคริปโตนะแต่ว่าเอาละอันนี้ไม่เป็นไรเพราะ
ดิจิทัลคำว่าดิจิทัล
ใช่ไหมครับดิจิทัลคนก็เปลี่ยนไปมาได้เพราะว่าความที่มันเป็นเรื่องที่มันใหม่
อืม ครับ
นะครับเราอย่าไปพูดดีกว่าว่า เขามีความตั้งใจอย่างไรเอาถ้าเกิดชี้แจงไม่ครบก็ชี้แจงต่อไป
อืม ครับ
เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ครับ
เป็นหน้าที่ของฝ่ายที่ทำนโยบายมาต้องชี้แจง นะครับส่วนคนที่จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือยังไงก็ อยากจะวิงวอนว่าขอให้ความเป็นธรรมกับมัน
มีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหมแล้วก็จะแก้ไขยังไง
มีครับมีแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นผมก็ยอมรับผมสื่อสารเร็วเกินไปบางที
อืม
นะครับโดยที่ไม่เข้าใจกระบวนการทั้งหมด
อืม
นะครับแล้วบางคนก็เนี่ยอย่างผมพูดคำเมื่อกี้ไปเนี่ย
หรือเราวาด ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รัฐมนตรีออกคืนนี้สมมตินะพรุ่งนี้ออกมาแล้วไม่เข้าใจแล้วมาเป็นนายกได้อย่างไร
ครับ อ่าฮะอืมอืม
ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่รู้เรื่องทุกอย่างหมดหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเราเรียนรู้ว่าถ้าเกิดตรงไหนมันเป็นข้อบกพร่องหรือข้อควรแก้ไข
อืม อืม
เรานำไปแก้ไข
อืมอืม
ต่อให้เป็นใครก็ตามทีมานั่งตรงนี้ยังไงมันก็ไม่มีทางจะรู้หมดทุกเรื่องหรอก
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่เราที่ต้องพยายามที่จะ พัฒนา
อืม
ต่อไปที่จะพัฒนาตัวเองนะครับให้เข้าใจให้เข้าใจกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ
อืม ครับ
ให้เข้าใจวิธีการทำงานใหม่ๆโดยจุดประสงค์เดียวคือยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ครับ อืม ครับ